เงินนะ
อะไร
ช่อง Zamithy Channel
วันนี้เราก็จะมาเรื่องเอ้
อยู่ในช่อง
ย ใช่ด้วยเหรอมาต้องมีด้วยเหรอทั้งสองคน
หมวด
ช่อง Zamithy Channel
แม่
นะครับ แล้วผมก็จะมาเล่า เรื่องเรื่อยเปื่อยก็ได้นะครับ อาเชียนละ
นี่ชิดาก็จะมาบอกว่าชิดาชอบสิ่งอะไร
ชอบอะไร เอาบอกดิตัวเองชอบอะไรอ่ะ
ตุ๊กตา หนูก็ชอบ
ผมไม่ชอบปักไก่
หนูชอบหมานะคะ มันน่ารักมากเลย
แล้วเดี๋ยวผมก็จะ
ก็พูดไปส
แล้วผมก็ชอบอะไรนะ
ิ
ผมชอบหมา แล้วผมก็ชอบอะไรอีกนะ
แล้ว เราก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ ที่ หมาที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ หมาที่บ้านนะคะหมาที่บ้านมี3ตัว มีตาล มี3
อะไรไป
มี3ตัวนะคะนั่นก็คือสไปซ์สปอตตานะคะ มีหมาตัวหนึ่งตายไปแล้วนั่นคือชื่อตานะคะ โดนถูกยาเบื่อ
ถูกแล้ว
เออไง ตัวบอกอะไร
พูดเรื่องหมาเจ้าไม่พูด
ตัวเองก็ด้วย
เอา เป็นของชีดาก่อน
ก็เล่าเลย
ให้หมดเลยให้หมดบ้านเลย คัดผมขอแป๊บหนึ่ง
อะไร สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ช่อง Zamithy Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง ประสบการณ์หมาในบ้านนะคะ มีหมา3ตัวนะคะ ชื่อสไปซ์สปอตแล้วก็ตาลนะคะ ตาลก็ไปแล้วนะคะ
ไปไหนคะ
ตายแล้วค่ะ
เอาเหรอ
แล้วเหลือแค่2ตัวเหลือสไปซ์กับสปอตนะคะฮะ
ทำไมถึงหมอคุณชื่อฮะ
สไป ซ์
ชื่อว่าป๊อตนะฮะ
สไปซ์ก็เหงามากนะคะ แต่ก็ชอบออกไปข้างนอก แล้วก็ไม่รู้ไปก็ เหงา ไม่รู้จะทำอะไร ไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะ ก็เป็นพี่น้องกันเหมือนกันนะคะ
แล้ว จะพูดหนึ่งก็แทรก
พูดสิ
แล้วทำไมถึงหมาคุณชื่อว่า ตานะครับทำไมถึงเขาตายไปนะครับพี่น้อง
โดนถูกยาเบื่อค่ะ
อย่าเบื่อตายนะครับ
ใช่
แล้วทำไมถึงหมาคุณชื่อว่าปอดครับเพราะมันบอดเหรอครับ
เพราะมันตัวเล็กค่ะก็เลยตั้งชื่อว่าป๊อต เพราะว่ามันเข้ากับไปดี
ไป ทำไม
ไปป๊อต
ถึงคุณตั้งชื่อฮะเพราะสีมันขาวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็เป็นหมาที่ขี้อ้อนนะ
ที่อ้ออะไรที่อ้อ
ไอตานะคะเป็นหมาที่เฝ้าบ้านเราดีมากเลย เป็นหมาที่ถ้าเกิดใครมาเนี่ยก็เห่า แต่สไปซ์เนี่ยถ้าเกิดใครมาก็อ้อนเดี๋ยวนี้เลยกระดิกหางไปหาเขาเลย ถ้าเกิดตาลอยู่ก็ เล่นกับมันทุกวัน เอาอาหารปลาให้มันกินถ้าเกิดไม่มีอาหาร ใน ไม้บ้านอ่ะมีแต่ย่าที่รักตาลมากที่สุดเลย ก็บอกว่ารักมันที่สุดเลย พี่เลี้ยงอะไรบ้างคะ
ปากกาดนะครับแล้วก็หมานะครับสองตัว
และทำไมถึงต้องเลี้ยงหมาคะ
เพราะมันน่ารักดีนะฮะ
และทำไมถึงต้องเลี้ยงปลาคะ
เพราะมันแบบ มันเป็นคนแบบอะไรนะถูกใจปลาละฮะ
แล้วปลาคุณมีกี่ตัวคะ
30เท่าไหร่เนอะ35นะครับ
แล้วหมาคุณน่ะเพศอะไรคะ
เป็นจริงครับ
คุณป้าบอใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
คุณชื่อว่าชานีใช่ไหมครับ
ตัวเองนั่นแหละชะนีใช่ไหมคะชะนีอ้วนอ่ะ
แค่นั้นแหละ แค่ว่าชานีไก่กุ๊กกุ๊ก
ตัวนั่นแหละชะนีมากๆเลย
นั่นแหละ หมอฉันเหรอ
อะไรวะ
คุณเป็นคนที่ หัวลาน ขึ้นแต่เด็ก
คุณนั่นแหละหัวล้านค่ะ
ผมนี่
ไม่เนี่ยไม่
ไม่พร้อมขึ้นมาอยู่กันแต่ตรงนี้แล้ว
พอแล้วพอแล้วเจ็บคอแล้ว
โอ้
ไม่มี
นี่ก็กลางนะฮะ
และอย่างตัวเองยังไม่กลางเลยก็กลางนิดเดียวดิคะ
เนี่ยนะฮะโอ้โหเขาแบบกลางมากๆเลย
พี่สิงโตได้ข่าวเลี้ยงไก่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ไหน
ที่ฝูพักนะครับ
เล่ามาสิ เลี้ยงไก่ทำไมเล่ามาสิ เนี่ยในกล้องอะเล่าให้เขาฟัง
วัน บางวันนะครับผมก็เอาไก่ก็เอาไปตีกันนะครับตีนวมครับ
แล้ว อยู่สุพรรณทำอะไรบ้างคะ
ตีไก่แล้วก็นอน
ไก่เจ็บไหม
ไก่มันก็เหนื่อยนะครับ ไก่มันก็หอบ นะครับ
ไม่หนังสือเรียนได้แต่หนูอ่านให้พี่ฟังนะ ไข่ของใคร ไข่ของใคร ไข่ของใครใบใหญ่น่าดูเด็กๆอยากรู้ทายดูว่าไข่ของใคร ไข่ของใครใบใหญ่สีม่วง อ๋อไข่ของ ไก่งวงนั่นเอง ไข่ของใครใบใหญ่สีน้ำตาล อ๋อไข่ของห่านนั่นเอง ไข่ของใครมากมายหลายสี คุณค่ามากมีวันนี้เด็กๆจะกินไข่ของใคร จบ พี่หนูอ่านเสร็จแล้วแล้วพี่มีเรื่องอะไรจะเล่าให้หนูฟัง
เรื่องปลากาโอ้โหเสียงแหบมาเลย
เล่า มา เล่ามา
แล้ว
เล่า
ชัด เลย
ก็เล่าสิ
สิ คืออะไรจะมี
ก็เล่าดี
ฮะ แล้ว ผมไอ้ตัวนี้คือปลากัดหม้อครับแล้วผมก็ซื้อมา ตัวละ20 บาท นะครับ อันนี้เห็นแน่
แล้วปลากัดนี้เลี้ยงยังไง
นี่ยังไงเหรอครับเพิ่มก็ให้อาหารเม็ดเขา กินนะครับ
วันละกี่เม็ดคะ
3 เม็ดครับ ผมลดให้นะฮะเพราะไม่ นั้นฮะนี่ครับอ้วน ไม่นั้นนี่เดี๋ยวนึกว่าท้องอีก มีอยู่ตัวหนึ่งอะท้องนี่ ท้องใหญ่ๆอะ ขึ้นเลย
ได้ข่าวว่าสิงโตเต้นเก่งอ่ะ
ทำไมอ่ะ จะให้เต้นให้ดูเหรอ
ใช่
อ้าวแม่จริง
Trop tard, trop tard, je suis trop loin pour toi.
เฮ้ย
Je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines, à mes copines. Mais tu es la plus bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines, à mes copines. Tu veux que bombarder, bom, bom, bom,
ถ้าใช่กด subscribe กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ
ก็เหมือนจะใช้ ก็ จะใช้ ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย